ครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาย้ำนะครับว่าEP ที่แล้วนะครับเราได้แบ่งปันลูกไม้3ต้นสำหรับคนที่สนใจลูกไม้สวยๆกำลังแดงๆเลยนะครับตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า3ต้น199ส่งฟรีนะครับสามารถสั่งคอมเมนต์
199 คอมเมนต์
ข้อความเข้ามาเยอะมากมายเลยว่าต้องการอีกฉะนั้นแล้วเราก็จะเปิดให้เอาอย่างนี้ดีกว่าครับก็เนื่องจากว่ากระแสความต้องการลูกไม้ของสวนคุณกวางเยอะมากเลยก็จะเปิดให้เรื่อยๆเลยดีกว่าครับ unlimit นะครับจนกว่าจะหมดนะครับก็ ใครที่เห็นแล้วนะครับนี่เห็นไหม แดงๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อย่างที่บอกว่าเราจะ ให้กระถางสีที่สวยๆแดงๆไซส์ เลย baby ไปแล้วนะครับกับทุกบ้านเลยรับรองว่าชอบแน่นอนเลยนะครับว่า เกินคุ้ม เกินราคาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะบอกว่าย้ำอีกทีว่าชุด199ส่งฟรียังมีให้อีกเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าความต้องการแล้วก็ข้อความเข้ามาเยอะมากเราก็เลยแบบว่าเพิ่มให้ลูกค้า FC สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเลยนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP พิเศษที่เราเพิ่มนะครับลูกไม้199ให้นะครับ ทักเข้ามาได้ต้นนี้นี่เรียกว่าณเมืองนนท์นี่ณเมืองนนท์แผงนะครับ ของสูตรเราก็คือเมื่อเราผ่าเขาแล้วเราแยกหน่อเขาแล้วนะครับเราก็จะเอาจอมเขาเนี่ยครับมาแช่น้ำไว้นะครับประมาณสัก 3-4 วันนะครับค่อยเอาไปลงดินนะครับอันนี้เป็นสูตรของเราเองนะครับเราก็ไปดู YouTube มาเหมือนกันแล้วเราก็นำมาปรับใช้นะครับก็ทำให้รากเขาค่อนข้างที่จะคลีนดีกว่าเอาลงดินเลยแต่จริงๆแล้วเอาลงดินเลยก็ได้นะครับก็ไม่ถือว่าผิดนะครับก็เรามีณเมืองนนท์นะครับที่แยกหน่อแล้วด้วยนี่เห็นไหม ก็ นี่คือณเมืองนนท์แยกหน่อครับแยกมาจากต้นนี้นะครับ ก็มีแบ่งให้พิเศษเหมือนกันนะครับให้ต้นเดียวนะครับให้ต้นเดียวกับราคาพิเศษจึ้งๆไปเลยณเมืองนนท์แผงต้นนี้สวยมากแยกหน่อนะครับเดี๋ยวผมให้พิเศษในEP นี้ EP เดียวเท่านั้นนะครับ600ส่งฟรี พิเศษนะครับจากราคาเป็นพันนะครับให้ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับแทนคำขอบคุณแล้วก็สำหรับ สู่สิ่งที่เรียกว่าตอบแทนนะครับนี่ก็แบ่งให้นะครับ EP นี้ด้วยนะเมืองนนท์แยกหน่อ600ส่งฟรีนะครับใครสนใจ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ทักมาได้นะครับส่วนถ้าเป็น ลูกไม้อุ้ยลูกไม้นี้ก็ยังพอมีแบ่งได้เหมือนกันนะครับลูกไม้เห็นไหมที่ผมได้แบ่งไปนะครับด่างๆเปิดๆนะครับอันนี้200ส่งฟรีนะครับก็สนใจทักเข้ามาได้เช่นกันนะครับอันนี้ลูกไม้จะแยกกับเซตลูกไม้3ต้น199นะครับ3ต้น199ก็จะเป็นลูกไม้ที่แบบสวยมากนะครับก็ใครได้ไปก็กระถางแรกก็คุ้มแล้วนะครับอีก2กระถางถือว่าแถมฟรีแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแทนคำขอบคุณสำหรับFC สวนคุณกวาง Channel นะครับก็ EP นี้นะครับฝากไว้นะครับว่า กดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับเพื่อที่เราจะมีต้นไม้สวยๆมาให้ทุกคนได้ชมแล้วก็แบ่งปันในราคามิตรภาพนะครับสำหรับใครที่อยากติดต่อก็ ราคาหน้าสวนก็ทักมาได้ที่เพจสวนคุณกวางนะครับหรือ ID Line นะครับต้นทิสมาเลีย 0889798745 นะครับสวนอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับใครอยากมาชมก็ทักเข้ามาบอกก่อนล่วงหน้าได้นะครับก็เราพร้อมยินดีให้ทุกท่านเข้าชมสวนของเรานะครับสวนใหม่ของเรานะครับก็ถ้ายังไง EP นี้ฝากด้วยนะครับสำหรับลูกไม้ราคาโปรย้ำอีกครั้งนะครับแบ่งให้เพิ่มสำหรับ FC สวนคุณกวาง Channel เพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีกเลยนะครับสำหรับโอ้หลาย ๆ ท่านที่ทักเข้ามาอยากได้เพิ่มอยากได้เพิ่มนะครับก็ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับกระแสตอบรับที่ดีมาก ๆ เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปแล้วรับรองว่า happy แน่นอนสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ